สวัสดีครับ Money Diary Podcast นะครับ วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องที่ว่าจากพนักงานประจำพนักงานเงินเดือนออกมาไล่ล่าฝันการเป็นเจ้าของกิจการ มาทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยเขาต้องคิดยังไง เจออุปสรรคเจอความท้าทายอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้อะตอมอยู่กับน้องญี่ปุ่นครับ
ค่ะ
แนะนำตัวเลย
สวัสดีค่ะ ญี่ปุ่นนะคะ เป็น co-founder ของบริษัท Account Planner ค่ะ แล้วก็เจ้าของเพจบัญชีแม่ค้าออนไลน์ by Account Planner ค่ะ
ออกมาไล่ล่าฝันใช้คำนี้ถูกไหม
แบบนั้นก็ได้ค่ะ
<laughs> หรือออกมาตามหา <laughs> เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกัน ย้อนกลับไปอย่างงี้ ญี่ปุ่นทำงานด้านไหนมาก่อนหน้านี้
เป็น engineer ค่ะเป็นวิศวะเนอะแต่ว่าเราทำในด้านของ
ครับ
purchasing planning
ครับ
เราจะเป็นคน plan นะคะ อยู่ในบริษัทผลิตรถยนต์แห่งหนึ่งละกันค่ะ
อืม
เราเป็นคน planning ว่า
ครับ
เอ้ย มันต้องจัดซื้ออะไรเพื่อให้ชิ้นส่วนอะไรเหล่านั้นนะมันเข้าไปประกอบเป็นรถยนต์ให้ทัน timing ในการที่มันจะผลิตส่งมาที่เราเพื่อให้ทันประกอบ
ครับ แล้วจุดเริ่มต้นของการลาออกมา
ค่ะ
เรามาเจอสิ่งที่เราอยากทำก่อน หรือเราออกมาแล้วเราค่อยมาตามหาสิ่งที่เราอยากทำ
มันมาก่อนลาออกค่ะ
โอเค มันมาก่อน แล้วมันเป็นไอเดียที่มายังไง มาตอนไหน หรือมันมีอะไรจุดประกายเราอะ
มันเริ่มมาจากเหมือนเราเห็นปัญหาแล้วกัน
ครับ
ค่ะ คือแฟนของเราเนี่ยเขาขายออนไลน์มาก่อนนะคะ
อืม
แล้วเวลาที่เขาต้องทำบัญชี ขายของมันต้องทำบัญชี ใครไม่ทำบัญชีเนี่ยแย่แน่
อืม
เขาทำบัญชีค่ะ แต่เรารู้สึกว่าการทำบัญชีของเขามันดูเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเลย
อืม
มันดูเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลามากเลย
อืม
เราก็เลยไปดูว่า เอ้ย แล้วเขาทำยังไง แล้วเราก็เห็นว่า เอ้ย แต่เราทำให้มันง่ายขึ้นได้นี่ นั่นแหละมันคือแบบจุดประกายแรกเลยค่ะ ว่าแบบ
อืม
เราสามารถหาแบบ solution อะไรบางอย่างที่จะมาแก้ไขปัญหาให้คนกลุ่มนี้ได้
ซึ่งคำว่ายากของเขาอะมันเป็นในลักษณะไหน เอกสารเยอะ หรือว่าคำนวณไม่เป็น ไม่มีเวลาประมาณไหนครับสำหรับแม่ค้าออนไลน์
คือมันเริ่มมาจากเหมือนเวลาเขาแบบทำบัญชีกันนะคะ เขาจะบันทึกใน Google Sheet Excel ง่ายๆแหละ
ครับ
แต่คือด้วยแบบสูตรหรืออะไรอย่างเงี้ย พอแบบเหมือนเขาถนัดขายของไง แต่ว่าเรื่องหลังบ้านเขาอาจจะไม่ได้มารู้ว่า เอ้ย มันมีสูตรนู้นสูตรนี้สำหรับที่เอามาใช้งานได้นะ และจะทำให้เขาสามารถแบบทำแบบเนี้ยแบบเดิมไม่ต้องเริ่มใหม่ทุกเดือนได้
อืม
เราเห็นตรงนั้นว่าเรามีความรู้ไง
อืม
เราเลยคิดว่า เอ้ย ตรงเนี้ยมันนิดเดียวเอง เราสามารถแบบสร้างสูตรขึ้นมานะ
ครับ
เป็น template หนึ่ง แล้วคุณก็แค่กรอกตัวเลขเท่านั้นเอง ไม่ต้องมานั่งทำใหม่ทุกเดือน
อืมซึ่งพอเราได้ไอเดียธุรกิจเราเริ่มตั้งแต่ตอนที่เราเป็นพนักงานประจำ
ใช่ ค่ะ เรามีไอเดียแต่เรายังไม่ได้เริ่มทำ
ครับ
แต่ว่าก่อนลาออก คือเรารู้แล้วเราว่ามันมีไอเดียเนี้ยเกิดขึ้น
อืม
มันสามารถทำให้เป็นจริงได้ แต่ว่าด้วยความที่เราทำงานประจำอะค่ะ ตอนนั้นแบบโดย timing เราอาจจะไม่พอด้วยพลังละกัน พลังในตัวเราอาจจะไม่พอนะ
อืม อืม
เราเลยคิดว่าไม่เป็นไร ลาออกแล้วลองมาลุยเนี่ยให้เต็มที่ดู
อืม ก็คือยังไม่มี ยังไม่ได้ forecast เลยว่ามันจะเกิดขึ้นจะมีรายได้ไม่มีอะไรเลย
อืม
ยังไม่ได้อยู่ในหัวเลยรู้แต่ว่าน่าจะทำได้
ใช่ เออมีแค่ไอเดียอย่างเดียวอะค่ะ
อาโอเคแล้วแต่ความรู้ความสามารถความเชื่อของเราก็มีว่าเราจะทำให้มันเกิดขึ้นได้
ใช่ ใช่เราเชื่อว่ามันทำให้มันเกิดขึ้นได้
โอเคแล้วทีนี้พอหลังจากตัดสินใจงั้นลาออกมา
อืม ค่ะ
ลาออกมาปุ๊บทำอะไรบ้างช่วงนั้น
ลาออกมาปุ๊บมันเหมือนเริ่มใหม่หมดเลยพี่ตอม คือมันเริ่มแบบคือเราอะใหม่มากๆคือเราทำอะไรไม่เป็นนอกจากการที่เราไปแตะบัตรตอน7:30แล้วก็แตะบัตรออกตอน4:30เราไม่รู้เลยว่าโลกโซเชียลเขามีอะไร
อืม อืม ครับ
เราเรียนรู้ใหม่หมดเลยตั้งแต่แบบการแบบโอเค product เราทำได้
อืม
เราทำได้เพราะว่าเรารู้สูตรเรารู้วิธีการใช้ Excel Google Sheet เราสร้างเป็น product ออกมาได้อันนี้หนึ่งเราได้ของที่จะขายแล้วสิ่งที่ต้องทำไปอะต่อไปคือ
ครับ
Marketing อะแล้วจะทำยังไงให้มันขายได้
ครับ อืม
ใครแต่จริงๆเราก็ต้องเริ่มตั้งแต่แบบสร้างเพจสร้างเพจเสร็จแล้วเราจะยิง ad ยิง ad คืออะไรอ่ะก็ต้องไปเรียนรู้คือเรียนรู้ทุกอย่างที่มันต้องเอามาใช้จริงอะค่ะ
อืม
อืมแล้วก็แบบแล้วภาพ ad ล่ะใช้อะไรทำดีที่จะแบบทำง่ายๆที่จะสื่อสารกับลูกค้าได้อะไรประมาณเนี้ยเราเรียนรู้หมดเลยอะค่ะใน
ครับ
การใช้เครื่องมือของโซเชียลมีเดีย
อืม
ทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านเราไปเรียนรู้เราไป take course แล้วกันการทำ marketing branding ว่าทำยังไง
อืม
แล้วก็ที่เหลือก็คือเป็นการเรียนรู้หน้างานแล้วค่ะที่จะค่อยๆแก้ไขไปทีละ
อืม
step
อืมงี้ย้อนกลับไปนิดหนึ่งตรงที่ว่าเรามีไอเดียธุรกิจว่าเราอยากทำสิ่งเนี้ย
ค่ะ
ซึ่งพี่มองว่ามันก็มองเป็น product
อืม
ที่เป็น product ที่เป็นซอฟต์แวร์จับต้องไม่ได้
ค่ะ
นะมันอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าซอฟต์แวร์โดยตรงอะมันคือ
อืม
product อะเออมันคือ product ที่ลูกค้าเอาไปแล้วก็กรอก
อ่า
template
ค่ะ
คำถามคือวันนั้นน่ะได้ทำการบ้านเรื่องแบบคู่แข่งไหม
ทำ
เออมันต้อง research คู่แข่งประมาณไหนยังไงเราทำกระบวนการตรงนั้นเราทำเพื่อดูอะไร
คือที่ญี่ปุ่นดูอะญี่ปุ่นก็ search ปัญหาที่ลูกค้าน่าจะที่เกิดปัญหาแบบเนี้ยคือเรา คือมันต้องมีลูกค้าก่อนเนอะมันถึงจะแบบมี product ออกไปขายลูกค้าได้
อืม
เราลอง image ว่าเอ้ยลูกค้ากลุ่มเนี้ยเขาน่าจะ search อะไรแล้วก็ search
อืม
ปุ๊บเราก็เจอคู่แข่งเราก็ดูอะค่ะว่าเขามี feature อะไร
ครับ
ที่เราจะสามารถพัฒนาให้มากกว่าเขาได้ที่จะตอบโจทย์ลูกค้ากว่าได้รวมไปถึงลองให้แบบคนที่เขาเป็นแม่ค้าออนไลน์ใช้จริงๆ
อืม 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 อา
แล้วก็เก็บ feedback มาว่าเอ้ยควรจะมีอะไรเพิ่มเติม
โอเคมัน มี point ของการที่1เรา research
ใช่ค่ะ
เนาะ research and develop นั่นแหละ R&D อะก็คือเราดูตลาดก่อนว่า1ลูกค้าต้องการอะไรนี่คือ end customer ของเราที่เราจะขายเขาต้องการอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ อ่า
แล้วมันมีอะไรที่คู่แข่งในตลาดทำแล้วยังตอบโจทย์ได้ไม่หมด
ใช่
เราก็เลย develop เพิ่มขึ้นมาเพื่อให้ของเรามันดูสมบูรณ์มากขึ้น ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ต้องไปหาถ้าภาษาทางแบบทางคนทำ
ใช่ค่ะ
develop หรือคนทำ marketing ก็จะเรียก persona ก็ไปหากลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้มาแล้วเราก็ให้เขาไป
อ่า อ่า
test เลยใช่เปล่า
ใช่ค่ะเราให้เขา test อาจจะเริ่มจากคนรอบๆตัวก่อนนั่นแหละญี่ปุ่นทำนะก็คือtest
อืม
ใช่ไหมแล้วเรื่อง persona ญี่ปุ่นก็วิเคราะห์นะคะว่าแบบ
ครับ
customer ของเราอ่ะแบบ customer journey persona ของเขาจะเป็นยังไงอะไรคือจะเป็น winner ของเราได้
อืมอืม อ่ะ
ใช่
แล้วก็ไปให้เขา test เลยแล้วเขาก็ feedback เราก็ปรับปรุงพัฒนา
ใช่
product ของเราต่อไปอีก
ใช่
จนมันอยู่ตัวครับจนมันแบบได้ product ที่เราจะ launch ออกมาแล้ว
อืม
เรารู้แล้วไป take course เรียน marketing เรียนการยิง ad อะไรเรียบร้อย
ค่ะ
พอเริ่มเปิดครั้งแรกออกไปผลลัพธ์เป็นยังไง
ผลลัพธ์ครั้งแรกอะ มันเป็นออร์แกนิกก่อนมันอาศัยการบอกต่อก่อน
อืม อืม
ช่วงแรกๆมันไม่ได้ขายได้เยอะนะ
อืม
แต่ว่ามันก็ขายได้ แต่ว่าถ้ามันแบบจุดเปลี่ยนเลยอะค่ะน่าจะขายไปแบบ น่าจะประมาณสักครึ่งเดือนมั้ง แล้ว
ครึ่งเดือนนี่ยอดขายแล้วแหละกี่คนกี่ราย
เป็นลูกค้าแบบคือมีแบบ แม่ค้านั่นแหละเขาช่วยกันแนะนำ
เออ
ได้น่าจะประมาณสัก20,000มั้ง
20,000ยอดขายเป็นบาท
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งถ้าเป็นลูกค้านี่กี่คน Product เราณวันนั้น
น่าจะสัก20คน
20คนโอเคมีแค่20คนในช่วงก็ตีซะว่าวันละคน
อืม อืม
มาซื้อเราวันละคน
ใช่
เอาจริงๆก็ไม่ถือว่าไม่แย่นะครึ่งเดือนได้
ค่ะ
20,000
ใช่
แล้วหลังจากนั้นจุดเปลี่ยนคืออะไรนะ
จุดเปลี่ยนมันคือไอ้เรื่องการยิง ad อะเราแบบหาเองในเน็ตเรียนเนาะเราก็ลองยิง
อืม
ad ด้วยแต่การยิง
ครับ
ad เฉยๆอะมันไม่ได้ช่วยให้ลูกค้าเขามาซื้อเราหรอก
อืม
แต่สิ่งที่มันจะทำให้ลูกค้าเขาสนใจอะค่ะคือเขาเรียกว่าสื่อไหมญี่ปุ่นอะทำคลิปขึ้นมาตัวหนึ่ง
อืม
ที่แบบคิดว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็นเหมือนพูดแทนลูกค้า
อืม
ลูกค้าเขาน่าจะทัชแล้วแค่คลิปคลิปเดียวนะคะมันทำให้เกิดยอดขายแสนแรกภายในระยะเวลา1 เดือนอันนั้นคือจุดเปลี่ยนื
อ มก็คือถ้าเมื่อกี้เราบอกว่าครึ่งเดือนเราใช้ได้ประมาณ 20,000
ใช่
ก็แปลว่าจริงๆโอ้โหโตเยอะมาก
ค่ะ
นะเพราะว่าถ้าเดือนหนึ่งได้ 40,000นี่ก็โตกัน2เท่ากว่า
ค่ะ
คลิปวิดีโอนั้นหน้าตาประมาณไหน มันเป็นคลิปแบบ
โห
how to มันเป็นคลิปตอบข้อโต้แย้งข้อสงสัยข้อที่สิ่งที่ติดอยู่หรือว่าเป็นการรีวิว product
อ่า มันจะเปิดด้วยก่อน headline ว่าแบบขายดีแต่ไม่เคยเห็นกำไรเลย
ก็คือ pain
อ่ะ pain เลย
pain เอา pain ขึ้นมา
pain เลยแล้วก็แบบ เป็นแบบภาพ real ๆเลยค่ะไม่ได้ปรุงแต่งเราถ่ายหน้าจอแล้วเราก็บรรยายว่าแบบเอ้ย pain point เนี้ยตัวเนี้ยมันจะช่วยยังไงช่วยให้ชีวิตเขาดีใช่ช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นยังไง
อืม feature มาแล้ว ครับ
อ่า pain point แล้วก็ feature
เออซึ่งมันจะลิงก์กันอย่างงี้ถ้าเกิดใครที่ทำนะมันก็คือ feature เอาคือจริงๆเอา pain point เป็นจุดตั้งก่อน
ใช่
เล่นเรื่องนี้
ใช่
แล้วก็ feature ของเรา
ใช่
และ benefit ที่ได้ก็คือแล้วคุณจะง่ายขึ้นยังไงใช่ป่ะ
ใช่ อ่าใช่
หน้าตาอย่างนี้เลยนะนี่คือ marketing แบบ
ใช่
ครบวงจรครับนี่คือคอนเทนต์ที่เวลาใครดีไซน์ marketing ต้องทำแบบนี้
อืม
เพื่อทำให้รู้ก่อนถ้า pain นั้นเขาไม่ได้มีปัญหาเขาก็ไม่ฟัง
อืม ใช่ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่มันมีไงเพราะมันเป็น common pain ที่ทุกคนที่ทำออนไลน์ต้องเจอ
อ่า
โอเคแล้วพอ ยอดขายมาแล้วเดือนหนึ่งเป็นแสนละ
ค่ะ
แล้วเป็นไงต่อทำยังไงต่อ
ทำยังไงต่อใช่ไหมคะ ก็พออันนั้นคือหน้าบ้านเนอะที่แบบเราจะดึงลูกค้ามาได้
ครับ
คือญี่ปุ่น หลังบ้านเนี่ยเราก็ต้องจัดการ
อืม
คือตอนเรายังขายไม่ได้เราไม่รู้หรอกมันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นจากการใช้งานเนอะแต่ว่าสิ่งที่ญี่ปุ่นเสริมเข้าไปอีกอะค่ะก็คือ service
อืม
หลังการใช้งานทำให้เขาเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจเราหมายถึงว่าเรา service ด้วยความที่แบบเขามีปัญหาอะไรมีคำถามอะไรเรา service เขา พอ service มันก็จะมีทั้งการบอกต่ออะค่ะ
อืม
แบบว่าเอ้ยใช้งานนู่นนี่นั่นบ้างอะไรยังไงบ้างมันก็จะเป็นในรูปแบบนั้นมาเรื่อยๆเลยอะค่ะ อันนี้คือเหมือน
หลังจากตรงที่จุดที่ kick off เรียบร้อย
หลังจากตรงนั้น
แล้ว
kick off เรียบร้อยแล้วใช่
อาโอเคเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตั้งแต่ day one เรามีไอเดีย
ใช่
แต่เราไม่มีแผนทุกอย่างเลยแต่เมื่อกี้
อืม
ย่อยลงมานะครับว่าการทำธุรกิจเนี่ย เนื่องจากสิ่งที่ญี่ปุ่นทำมันอาจจะใช้ต้นทุนคือเวลาแล้วก็ skill ความสามารถ
ค่ะ
มันอาจจะไม่ได้ใช้เงินเยอะถูกไหม ในการเริ่มต้นไม่ได้ถือว่าไม่ได้ใช้เงินเยอะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการแปลงความคิดของเราเนี่ยการแก้ไอเดียเนี่ยลงมาแล้วมันเป็นซอฟต์แวร์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ใช้ต้นทุนในการผลิต
ใช่ ใช่ ใช
ในการคิดออกมาเยอะแต่ว่าเขามีแผนที่ดีในเรื่องของ
่ ค่ะ
product plan การ develop plan เนี่ยดีแล้วก็เรื่องของ marketing ว่าเราจะไปทำการตลาดที่ไหนอย่างไร
ค่ะ
อันถัดมาก็คือเรื่อง customer service
ค่ะ
นะหลายๆคนก็อาจจะได้ยินหรือ search กันใน keyword ที่ว่า CRM ก็คือการดูแลลูกค้าต่อเนื่องเพื่อที่จริงๆเพื่ออะไรก็หนึ่งก็เพื่อให้เขารู้สึกว่าโอเคกับสิ่งที่จ่ายไป
ใช่ ค่ะ
กับ2คือเพื่อทำการตลาดบอกต่อ
ใช่ค่ะ
การ referring นะครับบอกต่อทีนี้พอมันเริ่มอยู่ตัวทำมาแบบนี้ได้สักกี่ปีครับกับ product เดิมเลยพัฒนาปรับปรุงเล็กๆน้อยๆ
ก็ สักประมาณปีหนึ่งผ่านไปเราก็รู้สึกแล้วเราก็เริ่มเก็บ
อืม
requirement มาแล้วว่าลูกค้า
อืม
จากไฟล์ตัวเดิมเนี่ยคือญี่ปุ่นด้วยความที่เราจบวิศวะอุตสาหการมาเรารู้สึกว่า
ครับ
mindset หนึ่งที่เราได้มามากๆเลยก็คือ continuous improvement
ครับ
เราแบบไม่หยุดที่จะพัฒนาเราก็ออกตัว
อืม
product ใหม่ๆมาเพื่อให้ตอบโจทย์ลูกค้ามากยิ่งขึ้นหรืออาจจะขยายกลุ่มลูกค้าที่กว้างยิ่งขึ้นอันนี้ในเรื่องของ
อืม อืม
product เนอะ
ซึ่งมี product ที่ออกมาแล้วขายไม่ได้ไหม
ไม่มีค่ะ
มันยังขายได้
มันขายได้เพียงแต่ว่าขายได้ดีมากน้อยอ่ะมันก็หลายๆองค์ประกอบเนอะว่าแบบเทรนด์ตอนนี้หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ
อืม
marketing ของเราหรือว่าเราจะชูตัวไหนเป็นพิเศษมันขึ้นอยู่กับการสื่อสารของเราเลยใช่
อืม อืมซึ่งแปลว่าเราแม่นในเรื่องของการจิ้มลูกค้า นะ target ตั้งแต่แรกที่จะดีไซน์
อืม
product เพราะถ้าเกิดลูกค้านั้นไม่มี pain ไม่มีสิ่งที่เขาเป็นปัญหา
ค่ะ
สินค้าเราก็ช่วยอะไรไม่ได้แต่พอเราจิ้มมาถูก
อืม
สินค้ามันขายได้ด้วยตัวเอง
ใช่ คือแบบเหมือนมันเปลี่ยนความคิดไปเหมือนกันนะ ก่อนที่
อืม
จะทำธุรกิจเราแค่คิดว่า เอ้ย เรามีอะไรดี เราอยากจะบอกออกไป
อืม
แต่จริงๆ เวลาเราทำธุรกิจอะเราต้องหาให้เจอก่อนว่าใครเป็นลูกค้าเรา เขาอยากซื้ออะไร แล้วเราก็ทำสิ่งนั้นเสิร์ฟเขาในแบบสิ่งที่เรามีความรู้ความสามารถอะค่ะ
อืมอืม
อันเนี้ยเสิร์ฟไปญี่ปุ่นก็เป็นในเรื่องของ
อืม
product ประมาณสัก2 ปี
ครับ
2 ปี แล้วหลังจากนั้นนะคะ เรามองว่ามันควรจะมี service
อืมที่เป็น
อ่า
service ที่ไม่ใช่ after sale แล้ว
ใช
ไม่ใช่แค่หลังการขายมา
่
support นู่นนี่นั่น
ใช่
อันนั้นจะถูกเรียกเป็น support ไปแล้ว
ใช่
ใช่ไหมแต่ service ที่เราพูดถึงมันเป็นลักษณะประมาณไหนครับ
คือเรามองว่าคนที่ทำธุรกิจอะค่ะ สุดท้ายแล้วอะเขาเห็นละตัวเลขอะเป็นยังไงแล้วเขาจะเอาตัวเลขตัวเนี้ยไปใช้ยังไงต่อ
อืม ไปทำอะไรต่อ
ใช
โอเค่
แล้วลูกค้าเราเข้ามาเยอะมากๆเลย แล้วทุกคนมี pain point ค่ะ เรื่องแบบการเงิน การจัดการการเงิน
ครับ
แค่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างเดียว มันอาจจะยังไม่พอแล้ว
อืม
เราก็เลยมองหาว่า เอ้ย แล้วเราจะช่วยเหลือลูกค้าได้ยังไงล่ะ
ครับ
knowledge ตรงไหนเราควรจะมีเพิ่ม นั่นแหละมันก็เลยเป็นที่มาของการที่เราเข้าสู่วงการที่ปรึกษาการเงินด้วย
อืมเพื่อจะมาต่อยอดในสินค้าที่หลากหลายขึ้นใน service ที่หลากหลายขึ้นเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เราก็จะสามารถช่วยเขาตั้งแต่เรื่องของการจดบริษัท
ค่ะ
การดูเรื่องบัญชีภาษีของทั้งบุคคลนิติบุคคล
ใช่ ใช่ค่ะ
เรื่องของการวางโครงสร้างบัญชีที่ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
รวมถึงสินค้าการเงินกับพวกประกันกองทุนรวมต่างๆนะการจดพวก
ใช่ค่ะ
e-tax อะไรพวกนี้เนาะ
อ่า
นี่คือสิ่งที่มัน service เพิ่ม
ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆลูกค้าก็เป็นกลุ่มเดิมไหมถ้าฟังอย่างงี้
ก็มีทั้ง คือมันเหมือนแบบกลุ่มเดิมอะเราก็สามารถกลับไปขายได้ค่ะ ส่วน template เราก็ไม่ได้ว่าเราหยุดขาย
อืม
มันก็เกิดเหมือนรายชื่อใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
ก็คือใช้ได้ทั้งสอง way เลย แต่ว่ากลุ่มลูกค้าเดิมใช่ค่ะ
อืม
ก็เป็นกลุ่มบุคคลธรรมดานี่แหละที่เขาขายของอะเขาไม่ได้เป็นพนักงานประจำอะค่ะซึ่งเขาบางคนก็แชร์นะลูกค้าเราเขาบอกว่าเออเขาไม่รู้จะหันหน้าไปหาใคร
ครับ อืมๆๆ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าไซส์ที่เป็น sizing แบบบริษัทใหญ่ๆเลยอย่างเงี้ยเขาก็จะมีสำนักงานบัญชีอะไรดูแล
ครับ
ที่เป็นกิจจลักษณะ แล้วเขาล่ะที่เขาทำธุรกิจนะ
ที่เป็นบุคคลธรรมดา
เออแต่ว่าเป็นบุคคลธรรมดาเขาจะปรึกษาใครดีล่ะ
อืม อืม
ที่แบบจะช่วยเหลือเขาในด้านนี้ แล้วเขาก็แบบขอบคุณที่ว่าเออเรามีทั้ง product ทั้ง service ในเรื่องนี้ที่แบบช่วยเขาอะค่ะ
อาโอเคมันก็กลับไปตอบโจทย์ในสิ่งที่เขาต้องการนั่นแหละ
ใช่ใช่
นะ key หลักของการทำธุรกิจมันก็คือตรงนี้นะแล้วก็มันก็มีการบอกต่ออันนี้คือการสร้างรายชื่อลูกค้าใหม่เข้ามา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะงั้นถามแบบนี้แล้วกันในระหว่างที่ทำมาระยะเวลาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ประมาณสักกี่ปีแล้วครับ
น่าจะประมาณ3 ปีอะค่ะ
อาเราว่าอะไรท้าทายที่สุดในช่วงที่ผ่านมา
อะไรท้าทายที่สุด คนเรื่องคน
คนนี่หมายถึงภายในหรือกับการตอบลูกค้า
ทั้งคู่ค่ะ
อ่ะงั้นแบ่งเป็น2อันแล้วกันเอาเป็นลูกค้าก่อนแล้วกันครับความท้าทายกับการที่ต้องจัดการมันคืออะไรอ่ะ
อืม อืม คือด้วยความที่ลูกค้าอะค่ะมีหลากหลายมากเลยแล้วความต้องการเขาก็หลากหลายมากเลย
อืม
เวลาที่เราจะแบบสื่อสารกับเขาอะค่ะ
ครับ
มันต้อง คือไอ้สื่อสารหลังบ้านอะมันต้องมี service mind มากๆเลย
อืม
เนอะ ส่วนว่าสื่อสารหน้าบ้านเนี่ยเราก็ต้องสื่อสารให้เขาเข้าใจให้เขาแบบ อยากรู้จักเรามากขึ้นให้เขาอยากซื้อของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอซื้อเสร็จแล้วแล้วหลังบ้านเราก็ต้อง
ครับ
service เขาเราควรใช้คำพูดยังไงแล้วคือแบบทุกอย่างมันคือออนไลน์หมดอะค่ะ
อืม
มันไม่ได้มีน้ำเสียงมันไม่ได้มีท่าทางมันไม่ได้มีอะไรเนี่ยคือการที่เราต้อง
ครับ
handle เนอะ
อืม
แล้วบางทีลูกค้าบางทีสมมติว่ามันมีจุดหนึ่งแหละที่มันเป็นปัญหาของเขาอะแล้วเราอาจจะแก้ไขได้ไม่ตรงใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะการแบบเหมือนบริหารทางด้านอารมณ์เนี่ยเราก็ต้องใช้เนอะ
ครับ อืม
เราไม่สามารถบอกว่าเขาผิดหรืออะไรได้เพราะ
อืมอืม
เขาเกิดปัญหาไงเขาเลยแบบอยากจะสื่อแบบอยากจะคุยกับเราแล้วเราจะรับมือกับแบบอารมณ์หรืออะไรตรงนั้นยังไงทั้งอารมณ์ของลูกค้าเองทั้งอารมณ์ของเราเองมันต้องจัดการให้ได้อะค่ะในการรับมือกับปัญหาที่สมมุติเราเป็นพนักงานประจำเราไม่เคยเจอกับ
ครับ อืม อืม
end customer เลยด้วยซ้ำ
อืมอืมอืม
แต่ว่าพอกระโดดมาข้างหน้าปุ๊บเนี่ยเราต้องรับผิดชอบในเรื่องของคน
เราต้องทำทั้งหน้าบ้านและหลังบ้าน
ใช่อันนี้คือจุดที่ท้าทายนะ
อืม อืมอืมอืม
สำหรับญี่ปุ่นนะคะ
มันก็น่าจะเป็นหลายๆคนเพราะว่า เราอาจจะ ไม่เคยใช้คำว่าไม่เคยแหละมันคือประสบการณ์แต่พอเรารู้แล้วว่ามันก็น่าจะคำตอบประมาณนี้
ใช่ใช่ไม่เคย อืม อืม
มันก็มีวิธีในการจัดการได้ดีขึ้นอะนะครับแล้วปัญหาที่เป็นการสื่อสารหรือคนภายในอะมันเป็นปัญหาประมาณไหนอะ
ใช่ค่ะ อืม อ่า คือญี่ปุ่นเรามองว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ญี่ปุ่นต้องเรียนรู้แล้วกัน
อืม
จากการที่เราเป็นแค่พนักงานประจำอะเราเป็นเหมือนแบบ ลูกกระจอกอะแล้วเป็นน้องเล็กสุดในทีมอะค่ะเราไม่เคยบริหารคน
อาเราอยู่ในตำแหน่ง Junior ที่ไม่ได้มีทีม
ใช่เราไม่ได้มีทีมใช่แต่ว่าเรากระโดดมาปุ๊บเราคือ
อาโอเค
สูงสุดจุดข้างบน
อืม อืม
เราต้องเรียนรู้ในการบริหารจัดการอารมณ์เราเอง
อืม
สมมติว่าแบบเราสั่งงานไปไม่มีทางหรอกที่มันจะเหมือนสิ่งที่เราทำเอง
อืม
แต่เราจะทำยังไงให้เราแบบไม่รู้สึกว่าแบบมันต้อง perfect
อืม
เราบริหารจัดการอารมณ์เรายังไงเนอะแล้วก็ การเลือกใช้เหมือนการโน้มน้าวหรือว่าการพูดคุยกับทีมให้มันเกิด mood ที่ดีที่มันจะไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องอาศัยแบบคือการเป็นหัวหน้าคนไม่ใช่เรื่องง่ายอะค่ะ
ครับ อืม
ใช่
วันที่เป็นลูกน้องง่ายกว่าไหม
เป็นวันที่เป็นลูกน้องง่ายกว่ามาก
เออมันแค่เดินตามในสิ่งที่เขาอยากให้เราทำใช่เปล่าแต่ว่าพอเป็นเจ้านายหรือเป็นเจ้าเป็นมีหัวหน้าทีมอะนะครับที่มีทีมอะ
ๆใช่ใช่ ใช่ค่ะ
มันก็ยากมันต้องมีศิลปะในการสื่อสาร
ใช่ ใช่ มันต้องมีศิลปะในการสื่อสารมากจริงๆแบบบางอย่างเราได้เรียนรู้นะ เราได้เรียนรู้จากการ ที่ เราเป็นหัวหน้าแล้ว
ครับ
นี่ลูกน้องเราได้เรียนรู้จากลูกน้องด้วยซ้ำ
เยอะพี่อะเยอะมากเลยเพราะว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
เราต้องยอมรับข้อที่หนึ่งว่าเราก็เป็นคนใหม่ ในมุมของการมาเป็นหัวหน้าเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เก่งแล้วเราก็ยังต้องเรียนรู้จากเขา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะแล้วเราก็ขาดเขาไม่ได้ด้วยนี่คือความเป็นจริงนะครับ
ใช่ค่ะ
หัวหน้าทุกท่านขาดลูกน้องไม่ได้
ใช่ค่ะ
เมื่อไหร่ขาดเมื่อนั้นท่านก็ลำบากนะครับ <chuckles> เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ต้องเรียนรู้ก็คือเราจริงๆมันคือการเข้าใจคน
<chuckles> อืม
นะเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้คำว่าเข้าใจคนเนี่ยว่ามีคนมีหลาย type
ค่ะ
การเรียนการศึกษาไม่เหมือนกันประสบการณ์ที่บ้านประสบการณ์ใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน
ใช่ อืม
เราจะดูแลคนหรือสื่อสารคนละแบบ
ใช่ค่ะ
เลเวลของภาษา ท่าทาง
อืม
น้ำเสียงมันจะไม่เหมือนกันนะมันก็เป็นความยากเป็นความ
ค่ะ
challenge ของทุกๆธุรกิจอยู่แล้วนะเรื่องคนเรื่องการสื่อสารเนี่ยที่สุดเลย
ใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องฝึกครับหัวหน้า <chuckles> ท่านหัวหน้าทุกท่านก็ต้องฝึกนะฮะเพราะว่ามันคือ
ใช่ค่ะ ใช่ <chuckles>
job description ของคุณนะ
ใช่
ที่ต้องบริหารคนเนาะ นอกเหนือจากความท้าทายของคนมีอีกไหม
ก็เป็นเรื่อง ยอดขาย
อืม
ที่หมายถึงว่าที่ผ่านมาค่ะแบบทุกๆวันที่20 25เรารอเงินเข้านะ
ครับ
แต่ว่าพอมาเป็นเจ้าของธุรกิจเองแล้วเนี่ย
อืม
เมื่อไหร่ที่ใกล้จะสิ้นเดือนเนี่ย แล้วถ้าเกิดสมมติว่ายอดมันยังไม่แบบไม่ไป hit target ที่เราต้องการเนี่ยมันต้องคิดแล้วนะแล้วจะทำยังไงให้แบบยอดมันถึง
ครับ อืม
ไป hit target ได้มันเป็นเรื่องของการรับผิดชอบแล้วกันในเรื่องของ
ครับ
ทั้งองค์กรแล้วเนอะแล้วยิ่งสมมติถ้าองค์กรของเราอะค่ะมีลูกน้องมีน้องในทีมอะไรเงี้ยนี่คือชีวิตเขานะที่เราต้องรับผิดชอบ
อืม
มันไม่ใช่แค่ชีวิตเราคนเดียวก็ได้แล้วมันอาจจะเราไว้ที่หลังอะแต่ว่าลูกน้องเราต้องก่อนใช่ค่ะ
อืม อืมอืมอืม พอมันมีเงินเดือนมันเขายังต้องไปเลี้ยงใครอีกหลายๆคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นถามมุมนี้แล้วกันพี่ว่ามุมนี้น่าสนใจก็คือว่า ในฐานะที่วันนี้เราก็ต้องมารับผิดชอบเขามากขึ้น
ค่ะ
พี่ว่าความเครียดและความกดดันเป็นเรื่องที่มาคู่กัน
อืม อืม
เราบริหารความรู้สึกอย่างเรื่องนี้ยังไงกับความที่แบบ กดดันทั้งยอดขายทั้งรายรับรายจ่ายอย่างเงี้ยครับ
อืม ก็มันมีหลายวิธีเนอะของญี่ปุ่นนะถ้าเกิดว่าเป็นแบบ healing ตัวเองเลยจริงๆอ่ะมันต้องมีช่วงแบบ take break อ่ะแล้วก็แบบมีเวลาอยู่กับตัวเองอ่ะ แบบเขียนเรียบเรียงว่าแบบเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเราคิดอะไรอยู่
อืม อืม
อันเนี้ยหนึ่งก็คือ release สิ่งที่มันเป็น negative อะออกไปก่อน
ครับ อืม
แล้วหลังจากนั้นก็คือเป็นการแบบ แล้วเราจะไปต่อยังไงก็เป็นการเขียนแหละนู่นนี่นั่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันเนี้ยคือการแบบ
อืม อืม
จัดการกับความเครียดเนอะคือมันจัดการกับความเครียดเสร็จปุ๊บมันต้องมีอย่าไปคิดว่าโอ๊ยพอแล้วแค่นี้ไม่ไหวแล้วแต่สุดท้ายแล้วแบบ
อืม
ไปต่ออะค่ะยังไงก็ต้องไปต่อแล้วก็หาวิธีไปต่อ
อืม
คือเหมือนแบบ ถ้าเราไม่ทำเราก็รู้สึกว่าเราก็รู้สึกแพ้อยู่ดี
อืม
แล้วเราสู้เราทำไปดีกว่า
อืม
มันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวว่ากัน
อืมซึ่งนี้มันก็เป็นเรียกว่าเป็น
ใช่
จะเรียกว่าเป็นราคาที่ต้องจ่ายของเจ้าของกิจการแล้วกันเนาะ
ใช่ๆๆ
ว่าในยิ่งโดยเฉพาะที่มันเป็นไซส์ช่วงเริ่มต้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
แรงกดดันก็สูงเพราะว่า
ใช่
มันต้องแข่งขันเรายังไม่ได้อยู่ในจุดที่เรา
อืม
stable มากๆที่เราแบบไม่อยู่ธุรกิจก็รันไปได้
ใช่ ใช่
ยังใช้คำว่าความรับผิดชอบขององค์กรอยู่ที่ความรับผิดชอบของเรา
ใช่ค่ะ
<laughs> คือทุกอย่างยังอยู่ที่เราอยู่แล้วก็ยังต้อง
อืม
control ทุกอย่างด้วยตัวเองเนาะแต่ว่าก็เป็นมุมหนึ่งที่พี่ก็ผ่านจุดนั้นมาเรียกว่าไม่ใช่ผ่านหรอกผ่านในบางเรื่อง
อืม อา
แล้วก็ยังประสบอยู่ในบางเรื่องเราค้นพบว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการ
อา
ไว้ใจเชื่อใจ กับทีมงาน
อา อันนี้
พี่รู้สึกว่าทางออกของเรื่องนี้มันคือการที่เราอะสามารถที่จะวางใจไว้ใจและเชื่อใจให้ทีมงานเนี่ย
สำคัญมาก
ทำจ็อบนั้นๆได้
อา
เพราะในมุมของหัวหน้าหรือคนที่เป็นเจ้าของกิจการมุมนึงอะที่เรียกว่าเป็นข้อดีและข้อเสียในเวลาเดียวกันคือเราอยากเป็นซูเปอร์แมน
อืมอยากทำเองทุกอย่างฉันทำได้
ทุกอย่างต้อง high quality ด้วยเราเท่านั้น
ค่ะ ใช่
แก้ปัญหาพัฒนา develop ทุกอย่างต้องอยู่ที่มือเราซึ่งพี่ว่านั่นน่ะคือ
อา
single point of failure คือมันตายเพราะเราได้เลยอ่ะ
ใช่
พี่ค้นพบว่ามันตายเพราะเราได้เลยเพราะฉะนั้นการที่เราสามารถกระจายงานเราก็ไว้ใจให้เขาทำงานเนี่ยมันช่วยได้
ใช่
ในธุรกิจเราก็น่าจะเหมือนกัน
โอ้โฮ เพิ่งเป็นเรื่องที่แบบได้เรียนรู้เหมือนกัน
อืม
ใช่ค่ะแบบมันเปลี่ยนไปเลยอะตอนแรกอะเราไม่เชื่อใจเนาะว่าเขาจะทำได้หรือไม่ได้
ครับ
เราแบบฉันทำได้ดีที่สุดอะ
อืม
แต่พอรู้สึกว่าแบบพอเราลองปล่อยปล่อยปุ๊บแล้วพวกเขาอะมีไอเดียหรืออะไรที่เขาไม่ได้พูดอีกเยอะเลยอะซึ่งเขาทำได้ดีมากๆด้วย
อืม
ขอแค่เราแบบลองกล้าที่จะปล่อยให้เขาได้ลองลงมือ
อืม
โอ้โฮมันจะเห็นอะไรอีกเยอะมากแล้วเราไม่ได้เดินคนเดียว
อืม
ทีมเราไปด้วย
อืมซึ่งมันจะทำให้บางทีอ่ะ ทีมงานของเราในช่วงยุคเริ่มต้นเนี่ย
ค่ะ
มี ownership ด้วย
อา
รู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทเนี้ย
ใช่ค่ะ
ไม่ได้รู้สึกว่าฉันเป็นพนักงานเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างแต่ฉันรู้สึกว่า ทุกการกระทำของฉันเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ไปด้วย
อืม
นะและนี่คือสิ่งที่พี่ก็รู้สึกว่ามันสำคัญนะครับโอ้ดีจังเลยวันนี้ได้คุยเรื่องราวตรงนี้มันทำให้เห็นภาพว่า ไม่ง่ายนะ
ไม่ง่าย
ไม่ง่ายเลยในการตัดสินใจออกมาตรงนี้ให้ญี่ปุ่นฝากนิดนึงแล้วกันครับสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจว่าเฮ้ยอยากจะมาทำเป็นเจ้าของกิจการอยากจะมาลองประกอบธุรกิจของตัวเองเนี่ย
อืม
เขาควรจะต้องเตรียมตัวยังไงดีวะใช้คำว่าเตรียมตัวแล้วกันเตรียมตัวเตรียมใจยังไงกับการออกมาเราก็อาจจะเป็นให้กำลังใจแล้วกันเนาะ <laughs> น่ารักน่ารักหน่อย
อืม ให้กำลังใจนิดหนึ่งน่ารักๆ
เชิญเลยครับ
ก็ญี่ปุ่นคิดว่าแบบเราลงมือทำได้เลยอะคือโอเคมันอาจจะมี plan ที่เราอาจจะต้องคิดไว้ในใจ1 2 3อะค่ะถ้าเกิดว่าแบบมันแบบเออเกิดอะไรขึ้นนะคะเพื่อที่ไม่ให้ใครเดือดร้อนรวมถึงตัวเราเองด้วยแต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากๆคือการมั่นใจในตัวเอง
อืม
แล้วก็ลงมือทำไปเลยแบบไม่ต้องกลัวถูกผิดมันจะได้ไม่ได้ ญี่ปุ่นรู้สึกว่าการที่แบบ เสียดายที่ไม่ได้ทำอ่ะมันน่าเสียดายจริงๆแล้วมันย้อนกลับมาไม่ได้เวลาเนี่ยมันคือแบบสิ่งที่มันย้อนกลับมาไม่ได้อะ
อืม อืม มันแพงที่สุดแล้วอะอืม
มันแพงที่สุดแล้วอ่ะ ถ้าอยากทำอะไรตอนเนี้ยทำไปเลยตอนที่เรายังวัยรุ่นเราทำได้เลย
ครับ
แล้วก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะที่แบบวิ่งไล่ตามเนอะความฝันหรืออะไรของตัวเอง แค่ไอเดียมันอาจจะไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเนอะ
อืม
แต่ว่าการลงมือทำเนี่ยแหละที่จะให้อะไรกับเรามากๆเลย
ก็มองว่าวันนี้ครับมันเป็นเรื่องที่ถ้าเราอยากได้อะไรที่มันไม่เหมือนเดิมเราต้องยอมรับในการเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงตัวเองและลงมือทำในสิ่งที่ไม่เหมือนเดิมเหมือนกัน
ใช่
คือมันเป็นไปไม่ได้ครับที่เราทำเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วคาดหวังให้ผลลัพธ์มันเปลี่ยนแปลงเนาะ
อืม
เราก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมากในตอนที่วันที่เราก้าวกระโดดออกมาเป็นเจ้าของ ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันมีมูลค่าที่ต้องจ่าย
ใช
นะครับซึ่งตอมเชียร์นะว่าวันนี้อยากให้ทุกคนลอง
่ อืม
แล้วไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่มันเร็วสุดเสมอคือวันนี้
อ่า
พรุ่งนี้มันก็ช้าไปแล้ว1วันเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้กำลังใจและเป็น ไม่รู้จะเป็นแรงบันดาลใจได้หรือเปล่านะแต่ว่าตอมก็ต้องบอกแบบนี้ว่าอย่าง Money Diaries เองเนี่ย
ค่ะ
มันเกิดขึ้นจากการที่เราฮึบ
อืม
เราก็เป็นคนที่เปิดช่อง YouTube แล้วปิดช่องมาเป็น10 ช่อง
อืม
คือเปิดแล้วก็ปิดเปิดแล้วก็ปิดโดยที่ไม่มีคอนเทนต์แม้กระทั่งอันเดียวอะเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจไม่กล้า
ค่ะ
แต่พอวันนี้เรากล้าที่จะกระโดดแล้วลงมือทำจริงๆอะก็ล้มลุกคลุกคลานผิดพลาดผิดหวังทุกอย่างครับ จนมันเจอจุดที่เราโอเคเรียกว่าเป็น sweet spot ของเราที่เราโอเคคนดูโอเคหรือธุรกิจของเรามันโอเคอะมันก็จะเริ่มตั้งตัวตั้งต้นได้
อืม อืม
หลังจากนั้นมันเป็นเรื่องถัดไปละที่คุณจะต้องไปจัดการนะเพราะฉะนั้นแต่ตอมรู้สึกว่า
ใช่
ลงมือทำเหอะไม่ต้องรอ perfect มันไม่มียิ่งเป็นคำว่าธุรกิจอ่ะมันหาคำว่า perfect ยากมาก
ใช่ถ้าจะเสริมอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ
อืม
ญี่ปุ่นอะรู้สึกว่ามันเป็นการ unlock skill อะไรที่เราไม่เคยรู้ตัวมาก่อนว่าเรามี
อืม
มันแบบ เหมือนปลดมันไม่ใช่แค่แบบ skill ในเชิง hard skill นะมันปลด mindset อะไรบางอย่างที่เราติดไว้อะค่ะเพียงแค่แบบ ใครจะไปรู้อะแค่การลาออกครั้งนั้นแค่การลองทำ
อืมอืมอืม
Excel สักอันแค่การขายสักอัน มันเปลี่ยนอะไรไปเยอะมากเลยค่ะ
อืม
อืม
เนาะโอเคถ้างั้นช่วงท้ายครับให้ญี่ปุ่นฝากนิดหนึ่งว่าถ้าเกิดใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์
ค่ะ
แล้วกำลังจะต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายหรือต้องการเครื่องมือไปช่วยรวมถึงการวางแผนการเงินทั้งบุคคลแล้วก็บริษัทด้วยนะครับต้องไปติดต่อหรือติดตามญี่ปุ่นได้ที่ไหนครับ
อ่า ค่ะก็สามารถนะคะทักมาได้เลยนะคะที่ช่องทางไลน์ด้านล่างนะคะหรือว่าจะสามารถทักไปที่เพจบัญชีแม่ค้าออนไลน์ by Account Planner ก็สามารถเข้ามาปรึกษากันได้เลยค่ะก็ยินดีให้การดูแลแล้วก็ให้คำปรึกษามากๆเลยค่ะ
ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับตอมเชื่อว่าอย่างหนึ่งเลยคือวันที่ตอมเจอญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาด้วย passion มากๆแล้วเขาก็ตั้งใจทำสิ่งนี้เพื่อให้ประโยชน์กับคนจริงๆเนาะ คือเมื่อคุณค่ามันนำอะครับเขาก็ควรสมควรได้รับมูลค่าที่เป็นตัวเงินกลับไปอันนี้คือตอมเชื่ออย่างหนึ่งว่าการทำธุรกิจมันนำด้วยคุณค่าที่แท้จริงเนาะมันก็เลยเกิดเป็นแบบภาพของความสวยงามที่เราได้ช่วยเหลือคนด้วยแล้วเราก็เป็นธุรกิจของเราด้วยนะครับก็ ถ้าเกิดอยากรู้ความรู้ดีๆนะไม่ว่าจะเป็นความรู้การเงินความรู้การใช้ชีวิตพัฒนาทักษะอะไรแบบนี้ที่เรามานั่งเล่ากันรวมถึงประสบการณ์ชีวิตของหลายๆคนนะครับอยากให้คอมเมนต์ด้านล่างว่าอยากรู้อะไรบ้างแล้วต้องจะไปหาแขกรับเชิญแบบว่าเรียกว่าตัว top top
อื
หรือว่าแขกรับเชิญที่ทุกคนอยากฟังเนี่ยถ้ามีโอกาสตอมจะไปเชิญมาแล้วก็มาเล่าให้ผู้คนฟังครับว่าการเดินในแต่ละเส้นทางของชีวิตเนี่ยที่ตอมเรียกมันว่าไดอารี่เนาะมันก็เลยเป็นที่มาของไดอารี่การเงินด้วยว่ามันผ่านอะไรกันมาบ้างเพื่อให้มันเป็นเรียกว่าเป็นเสียงสะท้อนเป็นภาพสะท้อนหรือแม้กระทั่งเป็นคัมภีร์เพื่อบอกเราว่ามันมีคนเคยเดินมาก่อน
ม อืม
นะครับก็จะได้ประหยัดเวลาพวกเราไปด้วยเนาะคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ